เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะฮะ กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้วันที่ 7 เดือน 7 นะครับ ก็ในส่วนของเกม Ragnarok Origin นะครับ ได้มีการอัปเดต patch ใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยละกันนะฮะ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลือกเติมตามนี้เลยนะฮะก็คือแพ็คนี้เลยนะครับใครอยากเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับก็มาอัดคลิปเลยนะเสียงก็อาจจะรอๆหน่อยนะฮะโอเคนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาสู่ Event Festival นะครับอย่างแรกที่เราเห็นนะครับก็คือกิจกรรม100 Day นะครับก็ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์เราเข้าสู่วันที่ 100 แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของแพ็คเติมเงินอีกแล้วนะครับก็ดูราคาเอาละกันนะฮะ10 ดอล10 ดอล20 ดอล20 ดอลนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็แพ็คสุดท้ายจะเป็น 99 หรือว่า 100 ดอลนะครับก็ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่านี่เลยนะครับเราได้ค้อนถึง 30 อันนะครับได้ตั๋ว rare card 30 ใบนะครับได้กาชา ticket 10 ใบ แล้วก็ได้ในส่วนของของขวัญปีกนกนะครับทั้งหมด 15 อันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็คที่รองลงมานะครับก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ไล่เรี่ยตามลงมาเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมแล้วนะครับผมว่าแพ็ค99 ดอลเนี่ยน่าซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของพวก 99 เนี่ยก็เฉยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การ์ดธรรมดาเนาะแล้วก็ 19 ดอลตรงนี้หรือว่า 20 ดอลก็โอเคนะครับได้เฟืองทองด้วยนะครับตรงนี้เราก็ได้ในส่วนของเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับเหรียญทองเอาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ49 ดอลนะครับหรือว่า 50 ดอลได้สิวนะครับ100 อันนะครับเราก็ได้ที่เลือก rune อีก 10 อันนะฮะแล้วก็ได้ในส่วนของนี่เลยนะครับเราสามารถเลือกการแตกได้นะครับหรือว่าในส่วนของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม100 Day อันแรกนะครับหรือว่า100 Day เติมเงินนะครับเรียกง่ายๆแล้วกันนะฮะก็เวลาอยู่ที่ 7 เดือน 7 นะครับถึงวันที่ 22 เดือน 7 นะครับก็ถือว่าสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกวันจันทร์นะครับเวลาตี 5จะ reset จำนวนจำกัดการซื้อด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าสุลต่านยิ้มเลยนะฮะเติบโตกันอีกแล้วนะครับยกเว้นสายฟรีนะ <laughs> แล้วก็นี่เลยนะครับสมบัติล้ำค่าโปริงแคสในฝันนะฮะมาอีกแล้วนะครับกล่องสมบัติที่เราใฝ่ฝันนะฮะหรือเปล่านะ ก็อันนี้นะครับก็เป็นรางวัลอีเวนต์นะฮะก็มีในส่วนของปลากระเบนนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเท่นะครับแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นในส่วนของ title นะครับหรือว่าเหรียญระดับยศนะครับแล้วก็อันที่3นะครับจะเป็นในส่วนของแฟชั่นนะครับก็อันนี้ก็บวก PDEF 16 นะครับ All Ability บวก1 Attack Speed บวก2 Skill Cooldown ลด 2% แล้วก็ทำ damage ต่อ Human Monster นะครับ 3% ส่วนต่อมานะครับแฟชั่นชุดนะครับก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู preview กัน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแฟชั่นนะฮะก็ P damage บวก 3% M damage บวก 3% นะครับ All Ability บวก2 Max HP 5 ทำ damage ต่อ monster ขนาดกลางนะครับ 5% นะฮะก็โอเคอยู่นะครับสำหรับผมแล้วก็สวยดีนะครับเอามาใส่เล่นได้นะถ้าเกิดใครโชคดี นะครับแล้วก็อันต่อมานะครับชุดวัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูของผู้หญิงกันบ้าง อ้าวไม่ได้ใช่ไหมโอเคดูของผู้ชายแล้วกันนะครับโอเคนะครับ นี่น้องวัวนะแต่แหมท่ายืนแม่งกวนตีนดี <laughs> นะครับแล้วก็มีรองเท้าด้วยนะมีกลีบรองเท้าด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น status เกี่ยวกับพวกสายฮิวมากกว่านะครับก็คงไม่ได้แบบว่า เหมาะสมสำหรับสายอาชีพบางอาชีพนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวเรากดไปที่ไปเลยนะครับนี่นะครับรูปแบบกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับมีในส่วนของเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญเงินก่อนนะครับเหรียญเงินนะครับตรงนี้เลยนะก็จะมีในส่วนของเนื้อหาให้เราดูนะครับว่ามันจะ drop อะไรบ้างประมาณไหนนะครับก็มีกรอบด้วยนะครับกรอบบัวนะ แล้วก็จะมีในส่วนประกอบของนี่เลยนะครับของทั่วไปนะครับที่เราต้องการใช้ในการเติบโตอยู่แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้เนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน่าจะเป็นในส่วนของหลังหรือเปล่านะครับ หลังจรวดนะครับก็เท่ไปอีกแบบนึงนะครับ ก็ status นะครับ PDEF นะครับ PATK MATK Max HP นะครับแล้วก็รอง Limited นะครับแล้วก็ Ignore นะครับก็คือเจาะเกาะนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ อันต่อมานะครับนี่เลยนะฮะก็คือกล่องทองนั่นเอง drop ปลากระเบน drop พวกชุดสีทองนะครับเป็นหลักนะฮะก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเปิดหรือว่าเกลือนะครับเราสามารถที่จะกดแลกได้นะครับซึ่งในการกด1ครั้งนะครับก็จะได้เหรียญหรือว่าในส่วนของเหรียญแรกเนี่ย1อันนะครับหรือว่าใบแรกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากแลกอะไรก็มาดูได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับนี่เลยน่าสนใจนะครับเงินรางวัลนะฮะแต่ก็คงไม่คุ้มหรอกนะครับมันได้แค่ 20,000 ถึง 40,000 เนาะนะครับก็ที่สำคัญเลยก็ใครอยากได้ตัวอะไรก็แลกได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญเนาะผมว่านะครับปลากระเบนเนี่ยโอเคอยู่เพราะว่ามันไม่มีขายนั่นเองนะครับมันเป็นในส่วนของกิจกรรม นะครับแล้วก็ชุดพวกนี้ก็โอเคนะครับแต่ว่าชุดวัวก็น่ารักดีนะครับสำหรับใครที่อยากได้แฟชั่นน่ารักน่ารักนะครับหมวกวัวนี่ก็น่าสนใจนะครับเสียแค่50ใบเองนะฮะใครอยากเติมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะต้องเติมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นขอฝากร้าน Stella Gold Plus ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็รีวิวสั้นประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนะแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดู status ของปลากระเบนกันนะครับนี่เลย Max HP แล้วก็ทำ damage ต่อ Demi Monster นะครับแล้วก็ทำ damage จากแล้วก็ได้รับ damage จาก Demi Monster ลดลงนะครับอย่างละ 1% ทุกอันเลยนะครับก็โอเคอยู่นะครับน่ารักไหมน่ารักนะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยเราไม่ได้ต้องการในส่วนของ status บางอย่างนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับมันเพิ่มทีละ 1% เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเอาค่าอย่างอื่นดีกว่าไหมนะครับอย่างเช่นปลาฉลามที่ผมต้องการเนี่ยเห็นไหม P damage M damage นะครับบวก 1.5% นะครับมันก็ดีกว่าอยู่แล้วผมก็เลยเลือกใส่อันนี้ดีกว่าผมมี มอไซค์อีกอันนึงนะครับซึ่งมันก็บวกเยอะไหมก็เยอะแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลักๆสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ7เดือน7นะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมเยอะๆหน่อยนะครับให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Ragnarok Origin ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะสวัสดีสวีดัตเพิ่งตื่นนะฮะก็ไว้เจอกันนะครับลาไปก่อนบ๊ายบาย